สวัสดีครับ ผมวิวจากช่องวิวพิโนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok สาม นั่นเองนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Warlock ในช่วง Pioneer Test นะครับ เล่นยังไงให้แรงทั้งการลงดัน แล้วก็เล่นยังไงให้แรงสำหรับ พี วี พี นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำ Pay to Win Top Up บริการเติมเกมเติมเองเติมง่ายผ่านระบบ auto สะดวกปลอดภัย ไม่ว่าจะฟ้ามืดฟ้าสว่างตีสองตีสามก็เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คิดจะเติมเกมคิดถึง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมและช่องทางเติมเกมอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลในช่วง Pioneer Test เท่านั้นนะครับแล้วก็จะเป็นการแชร์เรื่องการบิวตัวละครในช่วงนี้นะครับว่าผมเล่นอะไรยังไงเนาะถึงสามารถแบบเฮ้ยในหลายๆ dungeon เนี่ยแล้วก็เป็น top damage ได้แล้วก็ใน guild war เนี่ย damage ตัวละครผมเองก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในเรื่องของ status กันก่อนดีกว่า คือ status ตัวละครผมเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกๆอย่างหนึ่งเออคือเกมเนี่ยตัวอาชีพ Warlock เองสามารถติด critical จากการใช้ skill ได้นะครับ เพราะฉะนั้น status ที่ผมลงเนี่ยก็จะเป็น INT เก้าสิบเก้า เลย แล้วก็ลงค่า luck นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องค่า DEX เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นตัวเกมตอนเวอร์ชั่นเปิดมาแบบอ่าเป็นช่วง closed beta ที่มี skill class หนึ่ง class สอง high class แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปลงค่า DEX หน่อยหนึ่งนะครับ แต่คือในตอนเนี่ยคือเปิดเป็นรอบ Pioneer Test อ่ะมันมาถึงเป็นคลาสสามเลย และ skill class สามหลายๆ skill อะครับค่า casting time มันค่อนข้างจะน้อยมาก เพราะฉะนั้นน่ะการที่เรามีค่า variable casting time เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าทำให้ skill ทุก skill ของ Warlock นะตอนนี้นะไล่แบบไม่มีหลอดหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนเนาะ status ตัวละครผมเลยจบที่ INT เก้าสิบเก้า แล้วก็ luck เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ เพื่อให้เวทแรงที่สุดแล้วก็มีค่า crit rate สูงที่สุดนะครับ ต่อมาเลยนะครับ สิ่งที่ส่งผลต่อ damage Warlock เยอะที่สุดเลยก็คือของสวมใส่นั่นเองนะครับ คือจริงๆแล้ว Warlock อ่ะสามารถเล่นได้ทั้งคาถามือเดียวคาถาสองมือนะ คือจะเล่นเป็นคาถามือเดียวบวกโล่ก็ได้ damage ก็ drop ลงมาหน่อยแต่เราก็ถึกมากขึ้นนะครับ แต่ใน patch ตอนเนี้ยใน Pioneer Test เนี่ยตัวละครเรามันทำแบบของระดับสีทองระดับสีแดงแล้วเนี่ยตัวละครเราถึกประมาณนึงแล้วแหละ ก็คือผมก็เลยมองว่าเอออยากลองเล่น damage ยัด damage ดูนะครับ ก็เลยใช้คาถาสองมือนั่นเองนะครับคาถาสองมือก็ตอนนี้ครับได้อันเดียวก็คือจะเป็นโคนอสนะครับ ส่วน op ที่ผมจะแนะนำเนี่ยไอตรง op ที่เป็น affix ตรงเนี้ยครับก็จะแนะนำเป็น Magic Penetration หรือค่าเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ op รองถ้าได้จริงๆเนี่ยมันควรเป็น เอ็ม เอ ที เค นะครับ แต่เนี่ยตัวละครผมเองก็คาถาไม่ตรงสายเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมจะพูดทีเดียว สาม ส่วนเลยก็คือเสื้อผ้าคลุมรองเท้านะครับ สาม ส่วนเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามทำขั้นต่ำก็คือสีทองขึ้นไป แต่ถ้าสีแดงได้ก็ดีนะครับ ส่วน op หลักๆเนี่ยคือสีแดงมันจะสุ่มมาสอง op อยู่แล้วใช่ปะ op ที่เราควรมีที่สุดเอายืนพื้นนะก็คือ op status ค่า luck นั่นเองนะครับ คืออย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นิดนึงแล้วแหละว่าค่า luck เนี่ยก็ส่งผลต่อค่า crit rate ทำให้ Warlock สามารถเวทติด cri ได้นะครับ เพราะฉะนั้นค่า luck สำคัญมาก ส่วน status รองที่ควรจะได้รองลงมาก็คือค่า Int นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าใครเป็น off Int luck เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีทอง สีแดงใส่ไปก่อนนะครับ เน้น damage ก่อนนะ เพราะเรื่องระดับสีเนี่ยต้องบอกว่าสีทองมาสีแดงอ่ะมันได้ในเรื่องของ Max เอช พี กับในเรื่องของ P Defense ก็คือความถึกเท่านั้นเองเนาะ มันไม่ได้ส่งผลเรื่อง damage เท่าไหร่ ถ้าใครแบบอยากยัด damage จัดๆเนี่ย ก็แนะนำว่าเป็นค่า luck บวก Int ดีที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือค่า Dex นะครับ ค่า Dex เนี่ยก็จะไปส่งเสริมในเรื่องของการลดไล่เวทเนาะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราทำ status Variable Cast Time เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้แล้วเนี่ย ก็แทบจะไม่จำเป็นแล้วนะครับสำหรับ Warlock ในปัจจุบันตอนนี้นะ ต่อมานะครับ ส่วนประดับ ประดับผมบอกเลยว่าถ้าเป็นไปได้ควรสีทองขึ้นไป เนื่องจากว่าถ้าเรา craft สีทองเนี่ยมันจะสุ่ม stat อะอย่างต่ำก็คือหนึ่ง stat แต่ก็มีโอกาสออกสอง stat นะครับ ตรง Off Effect Affix ตรงนี้นะ เออ แล้วก็ตัวแหวนของผมเนี่ยต้องบอกว่า off ค่อนข้างที่จะสวยก็คือออกทั้งค่า Critical Rate แล้วก็ Crit Damage นะครับสองค่าเนี่ยจะเป็นค่าที่ Warlock ต้องใช้นะครับ ส่วนเรื่องอ่าตรงข้างบนเนี่ยพวก Casting Speed เอ็ม เอ ที เค P Attack Attack Speed อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ สนใจแค่ว่าเราได้ off แค่ สอง อันนี้พอ ส่วน Special Skill ตรงเนี้ยจริงๆ ถ้าเป็นไปได้มันควรจะเป็นอ่า Special Skill Surge นะครับ ก็คือบวกพวก เอ็ม เอ ที เค นะ เออ แต่อันนี้ก็ได้เป็น P Attack มาก็ใช้ไปก่อนนะครับ เพราะ Off สองอันเนี่ยมันสวยมากจริงๆนะ ก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใส่ สอง ข้างเลยเป็นทั้งค่า cri rate แล้วก็ค่า cri damage นะครับ แต่ถ้าเราหาค่า cri damage ไม่ได้จริงๆเนี่ยพยายามใส่เป็นค่า cri rate ก่อนก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ตัวของ affix ของแหวนถ้าเป็นระดับสีทองขึ้นไปเนี่ยมันได้ค่า cri rate ค่อนข้างสูงนะครับ ก็แนะนำว่า cri rate ก่อนแล้วค่อยไปทำ cri damage ทีหลังนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ระบบ Remnant Echo เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งระบบที่ทำให้ damage ของ Warlock อ่ะ boost ขึ้นค่อนข้างหนักมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Remnant Echo ก่อน Remnant Echo เนี่ยถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอ่ะคล้ายๆ rune ละกันก็คือ rune ต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลต่อ status ตัวละครใช่ไหมแต่หลักๆเนี่ยมันให้ดูเป็นสีนะครับตัว Warlock เองต้องการสีเหลือง เก้า ช่อง กับสีแดง เก้า ช่องนะครับเพื่อ boost ความสามารถของ skill ของ Warlock ให้ได้เยอะที่สุดนะแต่ถ้าเบื้องต้นเนี่ยทำเก้าเก้า มันยากเกินไป ก็แนะนำว่าเป็นเหลือง หก แดง หก ก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าแดง หก เหลือง หก เนี่ยก็อยู่ในจุดที่ Warlock เล่นได้แล้วนะ แต่ถ้าจะเอาแบบ damage เวอร์ๆจริงๆ skill ลงทีแบบบ้านช่องพังเนี่ยก็ต้องเป็นเหลือง เก้า แดง เก้า นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัว Warlock เองเนี่ย damage แรงแบบแรงเวอร์ๆเลยนะ Comet ลงแต่ละทีนี่ก็เกือบแสนนะครับนะ แล้วก็ตัวเอฟเฟกต่างๆเนี่ยที่สำคัญจริงๆแล้วผมมองว่ามันจะมีแค่ตัวของ เอ็ม เอ ที เค Max เอช พี P Def M Def ได้มาก็ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวของโบนัส เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย คือเวลาที่เรา สุ่มตัวของ Revenant Echo เนี่ยมันจะมีค่า status Hunting Technique กับ Hunting Protection เนี่ยอธิบายตรงนี้ก่อนละกัน Hunting Technique ก็คือ พี วี อี Damage นะครับ ส่วน Hunting Technique เนี่ยก็คือ พี วี อี Reduction นั่นเองนะครับ ก็คือตีมอนแรงขึ้นกับโดนมอนเบาลง status สอง status เนี่ยก็ส่งผลต่อการเล่นการทำ damage ในดันค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนตัวของแบบอ่ะ Remnant Echo เนี่ยถ้า status มันไม่ตรงไม่ต้องไปซีเรียสนะ เน้นสีให้ตรงก่อนเรื่อง status ข้างในอ่ะผมมองว่ามันแบบยิบย่อยมากเนาะกว่าจะสุ่มให้ได้ตรงทุกอันอ่ะผมมองว่าโคตรยากเลย อันนี้ก็แนะนำว่าเน้นสีกันก่อนดีกว่านะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือตัวของ Warlock เองอ่ะต้องใช้สีเหลือง เก้า อัน สีแดง เก้า อันนะครับ ส่วนสีแดงกับสีฟ้าก็ปล่อยทิ้งมันไปก่อนได้ใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่อง skill ที่ผมใช้ลงดันต่างๆ บ้างใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะครับ skill แรกเลยก็คือ Heal Inferno นะครับ skill อันที่ สอง ก็คือ Crimson Lock skill ที่ สาม Earth Train นะครับ Earth Train เนี่ยต้องบอกว่าหลักๆแล้วอ่ะจะทำให้ monster หรือใครก็ตามที่โดน skill Earth Train นะครับมันจะทำให้ลบ P Defense กับ M Defense ลงเนาะก็คือเราโจมตีแรงขึ้นชั่วขณะหนึ่งนั่นแหละครับนะอ่ะแล้วก็ skill ต่อมาก็จะเป็น Comet นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ Theta Vortex นะ อันนี้ก็จะเป็น skill หลักๆที่ผมใช้ในการลงดันนะ แล้วก็ Warlock เนี่ยมันจะมีอีก trick หนึ่งที่ผมจะแนะนำเวลาลงดันเลยก็คือ ให้เรากดเปิดสมุด Reading Spell ทิ้งไว้เลยนะครับ เพราะการที่เราอยู่ในสถานะ Reading Spell เนี่ยครับ เวลาเราลง skill ใหญ่ๆ อย่างเช่นตัว Crimson Lock เนี่ยมันจะลงมา สอง ครั้งนะครับ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเราใช้ตัวของ Earth Train เนี่ยก็จะเป็น Earth Train สองรอบเหมือนกัน อ่ะเห็นใช่ไหมเออ แล้วก็จะบอกว่าทั้งตัว Comet แล้วก็ Theta Vortex เนี่ยก็สามารถลงเบิ้ลได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะตัวสมุด Reading Spell เนี่ยมันจะ recharge นะครับ ก็คือชาร์จค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น แต่ถ้าเราลงดันไปอยู่เนี่ยต้องบอกว่าการที่จะ recharge ให้ครบ แปด เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ ก็ถ้าใครแบบเป็นสายขยันกดเปิดกดปิดบ่อยๆ ก็สามารถทำได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตการใช้ Theta Vortex แล้วก็ Comet เบิ้ลให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยกด Theta ไปก่อนนะครับ เห็นปะมันจะเกิด Theta Vortex วน สอง รอบนะครับ แล้วหลังจากนั้นน่ะให้เรารอแป๊บหนึ่งสมุดพอมันขึ้นห้า stack แล้วเนี่ยให้เราลงตัวของ Comet นะครับ มันก็จะเป็น Comet ลง สอง ลูกนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า combo เนี่ยมันจะใช้ตัว stack ของหนังสืออ่ะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าในจังหวะ war เนี่ย Warlock กดสอง skill นี้ได้แบบจังหวะเป๊ะๆนะ ต้องบอกเลยว่าเกมเปลี่ยนมากนะครับ แล้วก็ damage ที่ลงเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากแล้วก็มหาศาลมากนะครับ แล้วผมก็ลืมอธิบายไปอย่างหนึ่งตรงที่ว่า skill Theta Vortex เนี่ยมันจะมีความสามารถอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากๆในเวอร์ชันนี้ก็คือการที่เราลงตัวของ Theta Vortex ไปตรงไหนนะครับ มันจะเป็นการรวบศัตรูเข้าหาจุดศูนย์กลางที่เราลง skill ไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับเวอร์ชันนี้นะ ต่อมานะครับเรามาดู skill ที่ผมใช้ พี วี พี ณ ปัจจุบันตอนนี้บ้างดีกว่า skill พี วี พี เนี่ยต้องบอกว่าผมจะเน้นเล่น Crowd Control หรือ ซี ซี เป็นหลักนะครับ skill ผมก็จะเปลี่ยนตามนี้ก็คือจะใช้ตัวของ Chain Lightning นะครับ แล้วก็ใช้ Jack Frost Thunder Blitz นะครับ แล้วก็ตามด้วย Comet แล้วก็ปิดด้วย Theta Vortex แบบเดิมนะครับนะ ก็คือเปลี่ยนแค่ สาม skill นะครับ สาม skill แรกเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขออธิบายเรื่อง skill ก่อนว่าทำไมผมถึงใช้ Jack Frost คือ Jack Frost เนี่ยความสามารถของมันเลยก็คือจะลดในเรื่องของ P Def M Def ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ลดสถานะการเดินไวลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปลดค่าพวก Critical Rate แล้วก็ค่า Attack Speed ของศัตรูลงด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงทั้ง priest เนี่ย ถ้าโดนตัว Jack Frost ไปเนี่ย ก็คือล่าช้าลงแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงเลือกใช้ Thunder Blitz อีก skill หนึ่งคือ Thunder Blitz เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ต่อจาก Chain Lightning นะครับ skill Thunder Blitz เนี่ยหลักๆแล้วก็คือจะสร้างสถานะ stun นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ใช้ตอนแบบเปิดคนหรือใช้ตอนที่แบบเราไล่ล่าคนหรือตอนที่จังหวะเขาทีเผลอเนี่ยก็ทำให้เขาแบบหยุดอยู่นิ่งๆได้ก็ค่อนข้างที่จะมี Impact เยอะนะครับ แล้วก็ตอน war เนี่ยปกติเราจะเปิดด้วย Theta Vortex แล้วก็ตามด้วย Thunder Blitz แล้วก็ Frost อยู่แล้วใช่ไหมเท่ากับว่าศัตรูจะเดินไปไหนไม่ค่อยได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใน พี วี พี อ่ะเราเจอกลุ่มคนที่แบบเฮ้ยเขากำลังจะตายเนี่ยเราสามารถใช้ Comet ปิดจบได้นะ เพราะ Comet ต้องบอกว่าแรงมากๆเลยนะ ต่อมานะครับสิ่งสุดท้ายที่มีผลต่อ damage ใน patch ปัจจุบันตอนนี้นะครับก็คือเรื่องการ์ดนั่นเองนะครับเรื่องการ์ดเนี่ยเรามาดูส่วนอาวุธกันก่อนเลย ส่วนอาวุธผมจะแนะนำว่าถ้าใครที่มีการ์ด Goblin Stream Rider นะครับแนะนำให้อัพไปเลยนะอัพเป็นเลเวลสิบอัพเป็นเลเวลสิบห้าจัดเลยนะครับเป็นการ์ดที่ดีมากๆก็คือถ้าคุณมี Steam Rider เนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้การ์ดอะไรอย่างอื่นแล้วนะยกเว้นว่าคุณมีการ์ดที่ตรงประเภทของมันอย่างเช่นคุณตีคนเนี่ยตอนนี้มันก็มีการ์ดแค่ขนาดกลางใช่ไหมถ้าคุณมีแบบอ่ะเหมืองสีม่วงเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ใช้เหมืองสีม่วงเลยนะครับส่วนการ์ดฟ้าเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นการ์ด Requiem นะกับการ์ดงูหลักๆเลยคือการ์ดงูเนี่ยจะให้ค่า เอ็ม เอ ที เค ที่เยอะมากๆตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยยิ่งเราอัพเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยค่า stat เอ็ม เอ ที เค ที่ได้ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับส่วนการ์ด Requiem เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าได้ stat ของ เอ็ม เอ ที เค ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็บวกค่า critical นะครับทำให้ตัว Warlock เองเนี่ยสามารถตีติดคีได้บ่อยขึ้น damage ก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับการ์ดส่วนเสื้อใน patch ปัจจุบันตอนเนี้ยผมมองว่าผมใส่การ์ดหนอนแดงค่อนข้างที่จะโอเคมากนะทำไมผมถึงใส่หนอนแดงคือหนอนแดงอ่ะมันจะเป็นการ์ดที่ทำให้เกราะของเราเป็นธาตุพิษแล้วตอนเนี้ยเท่าที่ผมลองเล่นมาผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าผมเกลียดอาชีพแอดที่สุดเลยคืออาชีพ assasin อ่ะในตอนเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เวลาเรา พี วี พี อ่ะเราแพ้มันบ่อยมากคือถ้าเราหนึ่งหนึ่งกับเขาอ่ะเราแทบจะไม่มีทางชนะเลยนะครับการที่เราใส่เสื้อเกราะพิษไว้มันก็ทำให้ตัวละครเราอ่ะต้านทาน damage ของ assasin ได้ประมาณนึงนะแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราแบบยืนไหวขนาดนั้นแต่ก็รอดได้หลายครั้งอยู่นะครับก็เลยแนะนำว่าใส่เป็นการ์ดหนอนแดงหนึ่งใบส่วนอีกอันนึงเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าเป็นการ์ดเปโกเปโกดีกว่านะครับคือตัวผมเองอ่ะลอง test กับการ์ดหลายๆใบแล้วรู้สึกว่าการเพิ่มค่า Max เอช พี อ่ะค่อนข้างจะสำคัญมากในโหมด พี วี พี ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับต่อมาเลยผ้าคลุมถ้าคุณอยากได้ damage แน่นอนการ์ด Elder Willow ดีที่สุดเพราะการ์ด Elder Willow เนี่ยให้ค่า INT นะครับแล้วก็การอัพตัวของการ์ดเนี่ยก็ได้ Max เอช พี เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ถ้า พี วี พี เนี่ยผมก็จะแนะนำว่าไปใช้มายา Purple ใบหนึ่งก็ดีเพราะเราจะเห็นแอดที่มุดได้เนี่ยในระยะ สิบ เมตรเลยนะครับแต่จริงๆตัววิเองอ่ะมันจะมี passive ขุดในระยะ สามจุดห้า เมตรรอบๆตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็แนะนำไว้นะส่วนถ้าแบบเออใครอยากจะใช้แบบไหนก็จริงๆใช้ได้แหละนะ พี วี พี ต่อมาเลยเรื่องประดับนะครับ การ์ดประดับเนี่ยผมจะพูดให้ฟังเล็กๆน้อยๆดีกว่า คือการ์ดประดับอ่ะจริงๆผมลอง test แล้วนะ คือการ์ดมูก้าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่บวกค่า INT แล้วก็บวกค่า เอ็ม เอ ที เค ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่อย่างที่บอกว่าค่า Hunting Technique เนี่ยก็คือค่า พี วี อี ใช่ไหมมันสำคัญมากๆ มันค่าเนี่ยทำให้เวลาเราลงดันตีมอนนะครับ มันแรงมากๆเลย ก็จะแนะนำว่าเป็นการ์ด dex ดีที่สุดนะครับ คือ dex เนี่ยมันจะมีทั้ง dex ม่วง dex ฟ้านะ ก็อยู่ที่ว่าเราหาใบไหนยังไงได้นะครับ แล้วก็เวลา พี วี พี เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนการ์ดนะ ก็คือจะไปใช้ตัวของ Damage Reduction ต่อ Demi Human ป้องกัน damage กายภาพ ป้องกัน damage เวท อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ในส่วนของประดับนะ แต่ถ้า พี วี อี เนี่ยในปัจจุบันนะตอนเนี้ยผมให้การ์ด dex ที่เป็นทั้งสีฟ้าสีม่วงนะครับอ่ะถ้าเป็นสีม่วงก็ประมาณนี้นะ ส่วนรองเท้าเนี่ย ถ้าถามผมนะ เท่าที่ผมลองใช้มาดีที่สุดอะผมแนะนำการ์ด Merman การ์ด คือใบเนี้ยมันจะเป็นการ์ดที่ลด damage P Damage Reduction แล้วก็ M Damage Reduction ลงได้นะครับ แต่มันก็จะมีการ์ดอีกใบที่ค่อนข้างจะดีก็คือแมงทอง แมงทองอ่ะหลักๆแล้วคือจะลด damage จากขนาดกลางลง คือเวลาเราต่อสู้กับคนนะครับ มันจะเป็นขนาดกลางหมดอยู่แล้วเนาะ คือถ้าหาได้จริงๆอ่ะผมก็จะแนะนำว่า เฮ้ย การ์ดแมงทองก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้การ์ด Merman สองใบก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราหาอะไรได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับตัว Warlock เนี่ยต้องบอกว่ามันมี bug อย่างหนึ่งก็คือ bug เรื่องการแพ้ธาตุนะครับ คือปกติเนี่ยไอหอยพวกเนี้ยมันเป็นธาตุน้ำใช่ปะซึ่งปกติอ่ะเราต้องใช้ skill ที่เป็นธาตุสายฟ้าหรือธาตุลมเนี่ยแรงขึ้นอ่ะแต่นี่ผมใช้ไฟนะครับ cri อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเอา Chain Lightning ซึ่งเป็นธาตุสายฟ้ามาให้ดูนะครับอ่ะลองใช้ให้ดูนะ กด Chain Lightning ปุ๊บ damage ที่ขึ้นมาเห็นไหม cri แค่ หมื่นสี่พัน นะครับ ก็คือ damage หายไปครึ่งหนึ่งตรงๆเลย ก็ต้องบอกว่าสำหรับมอนนอก map ตอนเนี้ยตัว damage Warlock ในการชนะธาตุมันก็ยัง bug อยู่นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนรู้ไว้ก่อน ซึ่ง bug ตรงเนี้ยผมก็แจ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีสตรีมเมอร์หลายๆท่านก็ช่วยแจ้งไปแล้วเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง damage ใน พี วี พี กันก่อนสักเล็กน้อยก่อนจบคลิปนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวละครผมณปัจจุบันตอนเนี้ยค่า cri rate อยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ก็คือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ อ่ะ แล้วก็เรื่อง damage ใน war นะครับ ที่ผมทำได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดูตั้งแต่แมตช์ที่กิลผมเจอกับกิลไดนาสตี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าแมตช์เนี่ยคือผมเริ่มทำค่า cri rate ขึ้นมาประมาณ สามสิบ กว่าแล้วแหละ เออ ในเรื่องของการ kill คนเนี่ยก็ถือว่า สามสิบ คนถือว่าเยอะนะ แล้วก็เรื่อง damage ที่ทำได้ในสนามเนี่ยก็ เก้า เอ็ม ค่อนข้างที่จะเยอะมากถ้าเทียบกับโดยเฉลี่ย damage ทั่วไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมทำค่า cri rate กับค่า cri damage มาเล่นนะครับ ส่วนแมตช์ล่าสุดก็ วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยก็ damage ผมก็จะเป็นที่หนึ่งในแมตช์ณตอนนั้นนะครับ damage ที่ผมทำได้เนี่ยก็ทำไปทั้งหมด เก้าจุดหนึ่งสอง เอ็ม ก็ต้องบอกว่าในหลายๆอาชีพเนี่ยพอเวลาเรา build ค่า cri rate เพิ่มขึ้นมาแล้วอะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ damage พุ่งแน่นอนนะแล้วก็เรื่อง damage แต้ม kill เนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าในแมตช์เนี่ย ผม kill ยี่สิบแปด ตัวก็โดยเฉลี่ยยังเกาะกลุ่มประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของ damage เนี่ยสุดท้ายแล้วใน patch ปัจจุบันตอนเนี้ยต้องเล่นเป็นค่า cri rate กับ cri damage เท่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่เราเห็นในตอนเนี้ยมันก็ยังเป็นในเซิร์ฟ test นะครับยังไม่ใช่ final จริงๆของตัวเกม Ragnarok สาม นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะแต่ก็จะแนะนำเพื่อนๆที่แบบมีโอกาสหรือมีสิทธิ์ test ในช่วงนี้ก็ลองบิวตัวลองทำตัวแบบนี้กันดูนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เล่นแบบสนุกๆนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมานะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย